สวัสดีครับ วันนี้บิ๊กแป๊ะฟาร์มหมูป่าจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็จะพาท่านมาดูหมูป่าแท้นะครับ แล้วก็มีหมูป่าเลือดสูงบ้างปลาปลายนะครับ เล่นน้ำโคลนกัน อากาศร้อนๆครับ นี่ นี่เป็นพ่อพันธุ์นะครับ ไซส์ใหญ่ยักษ์เลย น่าจะประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบกิโลอัพ ส่วนตัวนี้เป็นแม่พันธุ์ครับ เล่นน้ำวิ่งเล่นกันใหญ่เลยนะครับ อากาศร้อนๆเขาก็จะชอบมาเล่นโคลนตรงนี้นะครับ ก็จะทำให้หมูขนไม่ร่วงด้วยนะครับ เพราะว่าได้เล่นโคลน มันจะไม่ไม่ มันจะคันแล้วมันจะไม่ไปถูกับคอกทำให้ขนขาดจะไม่สวยนะครับ แล้วก็จะกันยุงได้ด้วยตอนกลางคืนนะครับ เพราะว่าเขาจะเอาโคลนในพอกตัวไว้หมดเลยตอนนี้ตัวเมียอยู่ในสถานะท้องทั้งหมดนะครับ กำหนดคลอดก็จะเป็นมิถุนาพฤษภามิถุนาเล่นโคลนก็จะทำให้หมูไม่เครียดด้วยนะครับนี่เจ้าตัวนี้ก็จะเป็นลูกผสมนะครับ เหมยซานกับหมูป่า จะเป็นสายลูกดกทั้งสองตัวเลย มานี่ก็เป็นเจ้าพ่อพันธุ์ป่าแท้เลือดร้อยสายยักษ์ใหญ่ของเราครับพ่อพันธุ์หลักอีกตัวหนึ่งนะฮะนี่ครับเล่นโคลนครับพันธุ์ยักษ์ใหญ่เลยคลายร้อนครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งพ่อพันธุ์นะครับ สายหน้ายาวขนโป่งที่พอที่ฟาร์มจะมีพ่อพันธุ์หลักอยู่สองตัวนะครับส่วนแม่พันธุ์ก็จะมีหมดสิบตัวนะครับ แบ่งเป็นป่าแท้อยู่แปดตัวแล้วก็ลูกผสมสองตัวโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอหยุดที่ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ไว้ติดตามใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ